สวัสดีครับสวัสดีท่านครับสวัสดีครับ ปปช.เองก็ยังใช้เวลาในการไต่สวนข้อมูลต่างๆเป็นปีเลยนะครับดังนั้นถ้าอยู่ดีๆแล้ว ท่านทำงานเป็นปีแต่อยู่ดีมาเร่งรัดให้ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยนะครับภายใน15วันเท่านั้นเท่านี้วันอย่างเนี้ย มันก็ถูกตั้งข้อสังเกตในเรื่องความไม่เป็นธรรมได้เช่นเดียวกันเนี่ยเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะว่าจะได้รับความเป็นธรรมในเรื่องนี้ ไม่มีอะไรเลยที่ผมรู้สึกว่าเราทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ถูกจริยธรรมเราทำตามหน้าที่โดยชอบที่ได้รับจากประชาชนเท่านั้นเราก็ยืนยันว่าเราก็เปิดรัฐธรรมนูญดูนะครับ เปิดหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรดู ผมคิดว่าการที่เราได้รับอำนาจจากพี่น้องประชาชนผ่านการเลือกตั้งอย่างถูกต้องนะครับผมคิดว่าจะให้เราไม่ทำงานยึดโยงกับประชาชน เราจะไม่ให้เราใส่ใจกับความคิดเห็นที่แตกต่างของประชาชนเหรอ
ก็ถ้าผิด เพิกถอนสิทธิ์ตลอดไป อุทธรณ์ไม่ได้เลย นะก็ขอให้ ถือว่าทำการเมืองมาเราก็มีความปรารถนาดีขึ้นไปแต่ว่าอำนาจหน้าที่ของกกตท่านก็ทำตามอำนาจหน้าที่